พี่ทองตีคันนู้นก่อนไม่ได้หรอ
อ้าว
ตีกันเอง
ตีกันเองตีกันเองใช่
มาแล้วนี่
พี่พี่ทองสุกค่ะ
ว่าไงน้อง
ใครมันคือคิงวะน่ะไอซอสเหรอ
ซอสคิง
โอ้โหชิบหายแล้วไม่อยากพักบนหูชัวร์กู
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแก๊งเอาได้ไหมเปลี่ยนแก๊งเอาได้ไหม
อันนี้คือไปล่าต่อได้เลยไหมครับ
ได้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอประกาศแป๊บนึง
ม่วงม่วง
ปั๊มขวาปั๊มขวา
ไหนไหน
ปั๊มขวาคือตรง
ปั๊มตรงนี้
ปั๊มปั๊มไม่
ลง
ไฟขวา
โรงไฟฟ้า
เออโรงไฟฟ้า
ไปไปไป
ฟังรีเลือดรีตัวให้พร้อมรอคิงใครใครมาที่เดียวคิงเอาขึ้นรถด้วย
มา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 ลุงขึ้นรถผมเลยครับ
บีซีนั่งคนเดียวเหมือนกัน
ลุงลุงขึ้นรถผมเลยนี่นี่นี่คันนี้คันนี้อ่าโอเค
ไปไปตามเอาม่วงหลอยเอาม่วงหลอย
น้องเมย์ทำไมไม่ทำเป็นมองไม่เห็น
น้ำหน่อยน้ำหน่อย
อยู่ไหนม่วงหลอยอยู่ไหนปั๊มขวาไหน
ตามมาตามมาตามมา
ปั๊มขวาไอ้
ไม่เหนือไปอะ
มันไม่ได้อะเนาะสีรถมันเด่นต้องโทษรถสภาเลยนะผมบอกเลยลุง
แก๊งมีเป็นร้อย
ผมก็จะตาคันอื่นนั่นแหละ
ถ้าจะจะจะอะไรกันบอกบอกลุงก่อนนะลุงจังหวะลุงเติมมันจะไม่ทันแล้วนะ
อ๋อเตรียมตัวเลยครับลุงใกล้แล้วครับ
ลุงลุงมีเพนป่ะพี่แหลมถามลุงก่อน
ลุงลุงมีเพนไหม
มีอยู่มีอยู่มีอยู่
มีอยู่เนาะใกล้หมดจะหมดยังไงบอกผมนะครับ
ได้จ้ะ
วันนี้คนผมอยู่ไม่ครบ
คือล่าล่าอาณานิคมไหมไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยเพิ่งคุยกันเมื่อกี้ว่าอย่าเจอนะอย่าเจอสีดำนะ
รถรถเอ่อคุณฮาเดสเห็นชัดมาก เขียวอีจอดอยู่
ลุงอาจจะไปไวหน่อยนะแหละบางทีถ้าเกิดประมาณนักสองสองชั่วโมงลุงอาจจะเริ่มคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
<laughs>
เพราะว่าโซดาหมด
อ๋อ
เหลือเพียวล้วน
ๆซ่อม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 จอดซ่อมจอดซ่อมจอดซ่อมใครจะซ่อมซ่อมเลย
เออว่ะ
คอยหมันออกไปแล้ว
ม่วง
ไอ้แก้บอกไอ้แก้บอกว่าค่ายทหาร
ม่วงนะ เออค่ายทหารพี่
ปั๊มอยู่ไหนอะ
ค่ายทหารค่ายทหาร
เอาเหรอไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตะโกนกันตรงค่ายทหาร
เอาแล้วใครนำมาตรงนี้วะเนี่ย
ก็ใครบอกปั๊มขวา
ตอนแรกตอนแรกดู
มันเหมือนกันแหละก็เข้าใจได้อยู่ปั๊มแม่งเหมือนกัน
ไม่เหมือนกันค่ายทหารอยู่ข้างหลังในรูป
ไปไปตามกูตามกูเดี๋ยวไปค่ายทหารซ่อมรถกลับรถกลับรถให้เรียบร้อยกลับรถให้เรียบร้อยกลับรถให้เรียบร้อย
เฮ้ยน้ำหมีไปไหนอะ
เออมังกรฟ้าออกแล้วนะ
ชนะเหรอ
ปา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  เบาเบาเบารอข้างหลังด้วย ปล่อยมัน ออกไปแล้วม่วงหลอยเข้า
มากันอย่างนี้ใครเขาก็ขับหนีกันหมดแล้วดิ
<laughs> มากันเป็นขบวนแล้วลุง
เออเขาก็ขับหนีกันหมดเลย
ไม่ได้ผมขับนำผมโดนด่าเลยเนี่ยผมต้องค่อยๆไปเห็นป่ะต้องใจเย็นๆค่อยๆไป
ถ่วงเวลาได้ไหมถ่วงเวลาลุงไปเซเว่นได้ไหม
ไม่ได้ลุงไม่ทันหรอก ม่วงหลอยถูกกระจกไฟอยู่น่าจะพัทยาปะ
เราน่าจะเส้นพัทยาลองดูด้วย
เออเดี๋ยวตัดตัดตัดออกไปพัทยาก็ได้
รักแคทว่าไปนั่งกับใคร
นั่งกับลุง
ได้ได้เดี๋ยวลุงเดี๋ยวลุงอ่านดักแชทให้ เดี๋ยวลุงอ่านดักแชทให้
บอกข้างหลังดิบอกข้างหลังดิใครนั่งสองคนอะมึงบอกข้างหลังดิถอยลงไปบอกข้างหลังดิ
ถ้าเกิดลิ้นเหลี่ยมมาตีเอาลุงคืนได้ปะ
ไม่ได้ครับมันถือว่าจบการแข่งขันแล้วครับ
อ๋อก็คือถือว่าคัดออกไปแล้ว
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดลุงวิ่งหนี
ลุงวิ่งหนีก็ไม่ได้ครับ
อ๋อ
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเลี้ยวขวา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 ตรงไปเลี้ยวขวาทีหลัง ผิดทางผิดทางโทษทีผิดทางโทษทีผิดทางโทษทีโทษทีโทษที ผิดทางเลย
เนี่ยเขาอยู่ตรงอินน่ะเขาอยู่ตรงอิน
อินไหนอะลุง
อินไง อินทระไงเขาอยู่ตรงอินถ้าไม่งั้นเองต้องวนไปทางประชาชื่นนะ วนไปทางชื่นหรือไม่ก็ทางบูหรือกนกก็ได้นะ
ตอนนี้ผมอยากได้ได้อีกอะผมอยากได้คนอีกอะ เฮ้ยชายหาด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 นั่นนะเว้ยชายหาดดาวยั่วนะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไหน
ตรงตามมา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 ของอันนี้ของไอ้ ชื่ออะไรวะ
อันนี้ดาวยั่วนี่ใช่เปล่า
แล้วลุงถามจริงอะ
ครับ
ใครไปเข้าฝันให้เองทำผมตรงนี้ มันคือยังไงนะ
ผมต้องเปลี่ยนเพราะว่าเออสสาวสาวอยากให้เปลี่ยนครับ อยากให้ใส่หมวก
ตายแล้ว
สาวอยากให้ใส่หมวกไงผมก็ต้องใส่หมวก
ใส่ใส่หมวกผมไม่โผล่
ใช่ใช่ก็เลยต้องเปลี่ยน
เป็นคนดีแต่ด้วย
<laughs> นิดนึงไงเขาชอบแล้วก็แล้วก็แล้วก็เปลี่ยนไงใช่ไหมล่ะลุง
ช่วงจังหวะเอาใจ
ใช่ใช่ช่วงจังหวะเอาใจเดี๋ยวพอนั่นเมื่อไหร่ก็
ก็เปลี่ยนกลับมาเหมือนเดิม
<laughs> เดี๋ยวพอเขาบอกให้ผมเปลี่ยนหมวกผมก็เปลี่ยนแล้วครับเฮ้ยไอ้อ้วนเจอใครอะ ไอ้อ้วนมาเจอใครเมื่อกี้นะ
ไม่นี่พี่จะไปไหนอ่ะ
ไปไปเอาดาวยั่วไปเอาดาวยั่ว
ดาวยั่วไม่วิ่งตัดขวาไปเลย
เนี่ยเนี่ยมาดิ ลงเลยครับ
มีบันไดกับปีนขึ้น
สภาอะไรไม่มาเลย
อ่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เขียนไว้ว่าให้มาเยอะขนาดนี้คิดไม่ทัน ไอ้ซอส
พี่อ้วนเบอร์น้ำหมี
เออเขาให้ได้หรือเปล่า
อ่ะเนี่ยคุย
เฮ้ยหลังเราก็มา
โอเคครับคิง มีแก๊งแก๊งไล่มาไม่รู้เนี่ย
แม่เขาต้องถอยไปอยู่แล้ว
พี่พี่ตีคันนู้นก่อนไม่ได้หรอ
อ้าวอ้าว
ตีกันเอง
ตีกันเองตีกันเองเฉย
มาแล้วนี่
พี่พี่เขาถูกค่ะ
ว่าไงน้อง
ใครมันคือคิงวะน่ะ ไอ้ซอสเหรอ
ซอสคิง
โอ้โหชิบหายแล้วไม่อยากพักบนหูชัวร์กู
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแก๊งเอาได้ไหมเปลี่ยนแก๊งเอาได้ไหม ลุงลุงลุงไม่อยากหาที่อุดหู
แต่ตีขึ้นได้นะ
ประกาศเลยครับประกาศเลยครับผมรอยัดแล้วครับ
ครับเนี่ย โค้ชครับแผนคืออะไรครับ
ยังไม่ประกาศยังไม่ประกาศ
รอรอประกาศรอประกาศรอประกาศ เอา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 ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ไอ้ซอนไอ้ซอน
ขึ้นเลยขึ้นเลยยัดเลย
หลบดิเฮียกูเลยจะบอก
กูแตกไม้ออกมาก่อน
กูแตก
หมดพอ
สวยพี่สวยสวยพี่
กินอยู่ไหน นี่
ไม่เกี่ยวสมาไม่เกี่ยว
เขาจะอุ้มหาปลาไปไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่กับพี่
ดึงเลยพี่โจ
ชุบอยู่
เดี๋ยวเราเอาขึ้นเลยใช่ไหมพี่
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ใช่ใช่คิงเอาขึ้นเลย
เอาลงไปหาต่อ
เหมือนโดนฝูงปลากินนะเมื่อกี้
นะครับ
คิงเหลวยืนนิ่งเลยอ่ะ เอาไม่ร่วมสู้แต่แล้วลุง เราได้คิงแต่ละแก๊งมาตัวตึงทั้งนั้นเลย
ลุงอะไม่ลุงไม่ใช่ไปตู้อะ
ชงอยู่ชงอยู่มึงใจเย็นอย่าเร่งเขาชงอยู่
แล้วแล้วแล้วกิจกรรมนี้
ลุงก็จะหาจังหวะไปซื้อโซดาอยู่โซดามันหมดพอดี
คนตายพูดได้ปะ
ได้ได้กิจกรรมอ่ะ
ได้กิจกรรม
ฝูงปลาสวาย
รถดิขึ้นรถดิ
รถไหนว่าง
ขนมปังว่ะ
ปลาสวายจี
เอ้ยรถไหนว่างรถไหนว่าง
เอา เอาเอาลุงเอาลุงนั่งกับไอเหนือไหมแล้วเอาไอซอสมานั่งกับกูไป
ที่ว่าขับจรวด
ไอ้ลุงลุงลุงเหนือขึ้นกับไอเหนือนะครับไอเหนืออยู่ไหนเหนือ
นู่นนู่นนู่นคันสีเลือกม่วงครับ
สีม่วงครับนี่ครับทางขวาเนี่ยครับ
ชื่อใช้พี่ทอง
นู่นนะครับนู่นนะครับลุง
ใช่
ผมมาผมได้จีใหม่ผมได้จีใหม่
ไปไปไปตามเมียโตตามเมียโตตามเมียโต
ผีไม่รู้ รอก่อนมันหลังๆใช่ไหมล่ะหมี